เขาจั่วหัวมาแบบนี้ท่านรอง หนาวแน่กทมสัมผัส 20 องศา อันนี้คือข่าวจริงใช่ไหมฮะ
อากาศเย็นลงเพียงแต่ว่าไม่ถึงขั้นหนาวครับ
อ่า
ครับ
ถ้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิต้อง ต่ำกว่า 16 องศานะครับแต่ละลอกนี้ยังไม่ถึงหรอกครับ
ครับ
อืม
ก็ อุณหภูมิประมาณ 20 กว่าก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นครับสำหรับกทมและปริมณฑลแต่ว่า
อืม
เขาอาจจะมองว่าอากาศจะเย็นลงอันนี้คือสัมผัสได้ว่ามันเย็นลงจริงครับ
ครับ
อ๋อ
ภายในวันสองวันนี้เลยไหมครับ
นี่แหละนับตั้งแต่ วันนี้ไปจริงๆเมื่อวานเมื่อเช้านี้ก็เย็นแล้วนะครับแต่ยังเย็นยังไม่รู้สึกว่าเย็นมากเท่าไหร่แต่จากนี้ไปลมมันแรงขึ้นนะครับมันก็จะเย็นลงอีกครับ
อืม
โอ้นะฮะแล้วในเรื่องของภาพรวมฤดูหนาวปีนี้เนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสลงไปถึงแบบหนาวสุดแค่ไหนครับท่านครับเอาภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลก่อนอ่ะถามแทนคุณผู้ฟัง
เนี่ย หลังธันวาเนี่ยหลัง15เนี่ยไปถึงปีใหม่เนี่ยอาจจะมีอีกระลอกแรงๆระลอกเป็นระลอกลงมาต่อจนถึงมกราคมนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเราจะเห็นอุณหภูมิเนี่ยแต่อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวได้โดยเฉพาะ ภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางบางส่วน
ครับ
ก็จะมีภาคตะวันออกด้วยกรุงเทพมหานครนี่นะผมให้ว่าอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะ
อืม
เย็น
อืม
บางวันอาจจะหนาวบางวัน
ครับ
อาจจะต่ำกว่า16องศาได้
ครับครับ
บางวันเท่านั้น แต่ทีนี้พอบางวันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าอีกวันนี้จะร้อนเลยไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันก็จะอุณหภูมิ17 18 19มันค่อยๆถอยค่อยๆลงแบบนี้ครับ
ครับผม
ก็อยู่ในเกณฑ์เราก็ยังรู้สึกว่าอากาศยังหนาวๆอยู่เย็นๆอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม ครับก็คือถ้าเราไปซื้อเสื้อกันหนาวแล้วไม่ใช่ใส่วันเดียวแล้วโยนทิ้งใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมเคยบอกแต่แรกก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตอย่างเก่งก็แจ็คเก็ต2ชั้นไม่เกินนี้ครับ
อ่าฮะ
ที่ภาค
อ๋อ
เทพ
ประมาณนี้ไม่ต้องถึงคอเต่าอะไรแบบเนี้ยอันนั้นอาจจะ
ครับ ต้องถึงขนาดนั้นแต่ถ้าทางเหนืออีสานเนี่ยเขาอาจจะต้องใส่เพราะว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยมันมาแตะแรงๆอยู่แถวๆนั้นครับ
ร้อนไป ครับ
อืม
อ่ะไหนๆก็พูดถึงภาคอีสานแล้วจังหวัดไหนที่อุณหภูมิจะลดลงต่ำสุดฮะ
ถ้าลงมานี่นะนครพนมจังหวัดแรก
ครับ
ครับ
ครับโดยเฉพาะที่ ตำบลขามเท่าเนี่ยอุณหภูมิ มันอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวอยู่แล้วนะครับ
อืม
อีสานบนก่อนแล้วก็ลงมาอีสานล่างแต่การไหลของอากาศอ่ะมันไม่ใช่ว่าชั่วโมงนี้มาอยู่นครพนมอีกชั่วโมงไปอยู่มุกดาหารไม่ใช่กันมันไหลไปกระเทือนเหมือนกันหมดอ่ะนะครับ วันเดียวเนี่ยก็อาจจะคุมทั้งภาคอีสานได้นะครับแต่ว่าอุณหภูมิลดลงต่างกันนะครับถ้าเกิดเป็นแถวอีสานบนเนี่ยจะลดลงมากหน่อยประมาณอีสานตะวันออกอีสานกลางแล้วถึงอีสานตะวันตกลดลงน้อยหน่อยนะครับคือมันน้อยกว่าที่อีสานบนนะครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์อุณหภูมิลดลงเยอะไหมก็อย่างที่คาดหมายไปเลยครับคือถ้า7
ครับ
วันก็ประมาณ 2 ถึง 4หรือ3 ถึง 5อยู่ประมาณนี้ครับแต่ถ้าวันต่อวันนี่ก็ประมาณ1 ถึง 2อย่างเก่งก็แรงสุดก็ประมาณ2 ถึง 3ประมาณนี้ครับ
อื
อ๋อ
ม
ครับผมทีนี้ในภาคการท่องเที่ยวครับช่วงนี้แคมปิ้งมาแรงเหลือเกินครับท่าน ถ้าคนอยากไปตั้งแคมป์กางเต็นท์อย่างเงี้ยสัมผัสอากาศหนาวเนี่ยแนะนำว่าเป็นที่ไหนยังไงดีครับอย่างในช่วงก่อนปีใหม่ที่ท่านบอกว่ามันจะหนาวที่สุดนะครับ
ถ้ามันจะหนาวนะถ้าสัมผัสหนาวๆเลยนะครับไปเลยภูเรือไปเลยภูดอยอินทนนท์ครับแล้วทาง
ครับ
อืม
เหนือทุกดอยหนาวครับ
หนาวหนาวแน่นอนหนาวขนาดแบบมีแม่คะนิ้งเลยไหมฮะ
อ๋อ
อุ้ยแล้วไอ้ดอยอินทนนท์นะอุณหภูมิ4 องศาเมื่อวานนะครับ
โอ
อืม้
ที่มีเหมยขาบมีดอยคะนิ้งแม่คะนิ้งอยู่แล้วครับ
ครับผม
ครับ ยังได้เห็นกันทุกปีอยู่นะฮะ
ครับ
ครับผมทีนี้อย่างใกล้ๆครับยอดนิยมที่เขาชอบไปเที่ยวกันอย่างพวกเขาใหญ่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งปากช่องฝั่งปราจีนหรือว่าอำเภอชะอมนะสระบุรีแก่งคอยอย่างเงี้ยครับอันนี้มันมีโอกาสหนาวได้ประมาณไหนครับท่านครับ
อย่าลืมนะบนยอดเขานะอุณหภูมิเย็นกว่าข้างล่าง
อืม
อืม
ไปสัมผัสได้อากาศหนาวอยู่แล้วบนนั้นครับ
ครับ
ครับผมอ่า
ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย confirm ได้เลยนะฮะว่าเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวกรุงเทพก็เย็นหน่อยภาคอื่นๆภาคเหนือหรือภาคอีสานนี่ก็คือจะหนาวเลยเราจะได้สัมผัสนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยใช่ไหมฮะ
เป็นระยะระยะไปครับ
ยังไงฮะเฟสแรกก่อนครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าพออากาศหนาวจากนี้ไปวันนี้จะหนาวอุณหภูมิแต่หนาวตลอดทั้งปีไม่ใช่พออากาศเย็นมันอ่อนลงอุณหภูมิก็สูงขึ้น
เฟสแรก ฮะฮะ ครับ
อากาศแรงลง
อ๋อ
เรา
มามันก็ลงมาอีกอย่างเงี้ยมันเป็นระลอกระลอกครับ
ครับเราพอคาดการณ์ได้ไหมฮะว่าอ่ะสตาร์ทที่12รอบแรกเนี่ยมันจะหนาวไปถึงสักวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่เขาก็คาดหมายไปแล้ววันที่15แล้ว12 15นะครับ
12 15คือเฟสแรก
ใช่แล้วก็รอระลอกใหม่ถ้าระลอกใหม่มาเสริมทันมันก็จะ มันจะค่อยๆเย็นลงอีกนะครับอุณหภูมิก็จะไต่ลงอีกครับ
ครับ ครับระลอกใหม่เนี่ยคาบเกี่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไหมฮะบรรยากาศจะได้ดีหน่อยเขาดาวกัน
มันเป็นอย่างนี้ทุกปี
อ่า
อืม
รับรองว่าบรรยากาศดีได้เขาดาว
แต่ถ้าฝนลงมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะถ้ามีฝนลงมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับที่ระยะแรกที่มวลอากาศเย็นลงมาเนี่ยปะทะอากาศร้อนเนี่ย มันมักจะมีฝนอยู่แล้วแต่ว่าฝนไม่เยอะฝนปรอยๆประมาณนี้ครับ
ครับ ฝนวันนี้พรุ่งนี้หนาวแน่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
มันคล้ายๆแล้วลอกแรกมาเจอมันก็เจอฝนก่อนแต่มีความเย็นปนอีกวันนี้อุณหภูมิลดครับ
ครับ
อืมโอ้น่าดีใจนะครับเพราะว่าบ่นกันมาตลอดเลยครับว่าหน้าหนาวลาออกจากกรมอุตุแล้วกลับมาแล้วใช่ไหมฮะหน้าหนาว
เดือนที่มันจะอากาศ เย็นถึงหนาวเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงนี้แหละธันวามกรา2 เดือนนี้เป็นหลักครับเดือนมกรานี่ถือว่าเป็นเดือนที่หนาวที่สุดของฤดูกาลของประเทศไทยครับ
ครับ
อืม
แต่นี้ เราให้สิ้นสุด โดยค่าเฉลี่ยนะสิ้นสุดฤดูหนาวคือกลางเดือนกุมภาพันธ์ แต่ปีนี้อาจจะล่าไปจนถึงสักเดือนกุมภาพันธ์ที่เราคาดไว้นะครับ
ครับ
ก็ช่วงนั้นก็อาจจะมีมวลอากาศเย็นแรงบ้างเบาบ้างลงมาเป็นระลอกจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูหนาวไปครับ
อืม
ฮะ เอาล่ะเตรียมตัวซื้อนะฮะเสื้อกันหนาวได้เลยได้ใส่กันหลายระลอกแน่ๆนะครับ
ครับ
<laughs> ท่านรอง confirm เรียบร้อยนะฮะ
กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็คืออย่างเก่งก็เสื้อแจ็คเก็ตหรือแ
ครับ
ครับ
จ็คเก็ตสองชั้น นะครับแต่ถ้าไปเหนือไปอีสานเนี่ยเตรียมเสื้อกันหนาวไปนิดนึงนะครับที่จะไปเที่ยวตั้งแคมป์ตั้งอะไรนะครับอันนี้หนาวแน่ครับ
อืม
อืม
ครับอ่ะวันนี้ตรวจสอบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับท่านรองครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ